บ้านเมืองอาง หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ มีทั้งหมด 6 หย่อมบ้าน คือ บ้านเมืองอาง บ้านแม่ปะก่อ บ้านห้วยน้ำปี่ บ้านแม่ลา บ้านห้วยน้ำอุ่น และบ้านไหล่ห้วย บ้านเมืองอางก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2400 ชุมชนเป็นชนเผ่าปกาเกอะญอ นับถือศาสนาคริสต์ พื้นที่ส่วนใหญ่ของหมู่บ้านเมืองอางเป็นพื้นที่ป่า เป็นป่าไม้เบญจพรรณและป่าเต็งรัง มีแม่น้ำสองสายที่สามารถใช้ในการเกษตรและบริโภค คือ ห้วยน้ำอุ่น และห้วยน้ำปี่ ปัจจุบันชุมชนบ้านเมืองอางอยู่ในเขตพื้นที่การส่งเสริมอาชีพของโครงการหลวงดอยอินทนนท์ โดยมีการให้บ้านเมืองอางปลูกผักอินทรีย์ เพื่อเป็นชุมชนต้นแบบในการผลิตผักอินทรีย์ ตามหลักทฤษฎีพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ให้มีการใช้สารเคมี และชุมชนพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน พื้นที่ของกลุ่มบ้านเมืองอาง บางส่วนติดในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ บางส่วนอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ อาชีพหลักของบ้านเมืองอางคือเกษตรปลูกผักอินทรีย์ จุดเด่นของชุมชนบ้านเมืองอาง 1. ผักเกษตรอินทรีย์ 2. บรรยากาศธรรมชาติ จุดด้อยของชุมชนบ้านเมืองอาง 1. อยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอจอมทอง 2. ไม่มีความอำนวยความสะดวก เช่น ร้านอาหาร อุปสรรคของชุมชนบ้านเมืองอาง 1. ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต 2. ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ และ 3. บางพื้นที่ติดกับป่าสงวน บางพื้นที่ติดกับเขตป่าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ โอกาสของชุมชนบ้านเมืองอาง 1. สามารถทำโฮมสเตย์ 2. สามารถพัฒนาเชิงท่องเที่ยวการเกษตรอินทรีย์ 3. สามารถทำผักอินทรีย์แก่นักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชมได้